วงไว้ก็จะมีเป็นสี่ตัวนะ สี่ตัวนะครับ สี่ตัวก็จะมีอ่า เจ็ดแปด นะครับ นะ ต่อด้วย เก้าสอง นะครับ สวัสดีครับพี่น้องและ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเลย มาแล้วครับมาแล้วหวยรัฐบาลความหวังของคนจนเช่นเคยครับ เดี๋ยวเราจะไปชมในคำนวณสูตร สองตัวล่างนะครับสูตรสองตัวล่างว่ามีตัวอะไรเดินบ้างนะครับ งวดของวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ หกสิบเจ็ดนะฮะ งวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ แอดจะให้สองตัวนะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณจับคู่กันว่ามีตัวไหนเดินบ้างนะครับนะ ก่อนที่เราจะไปชมคำนวณตัวเลขนั้นเรามาฟังคำเตือนจากช่องกันก่อนครับ ช่องเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิดนะครับ เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ชมเพื่อความบันเทิง โปรดพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับ มาครับงวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ นะครับ สองตัวนะครับ มันจะได้ตัวไหน อันนี้แอดคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เก้านะครับ จากสถิตินะครับจากสถิติหวย นะครับ จะมามากที่สุดเลยนะครับเรามาดูข้างหลังก่อนนะฮะ เลขที่ออกข้างหลังนะฮะเป็นเลข แปดนะครับเป็นเลขแปดเราตั้งเลขแปดเลยนะครับ นะ จากเลขแปดไปนะครับจากเลขแปดไปก็จะมีเลขเก้านะครับ เลขเก้านะฮะ นะ เลข แปดเลขเก้านะครับ ต่อด้วย นะครับ เลขสอง นะครับ เลขสองต่อด้วยเลขสามนะต่อด้วยเลขสาม นะครับ นะ เลขหน้านะครับเลขหน้าจากสถิติแล้วนะครับมันก็จะมา ตัวหน้าก็จะเป็นเลข ห้า นะครับ ต่อด้วย เลข เก้านะฮะ เลขห้าเลขเก้านะครับนะ ต่อด้วย เลขศูนย์ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเลขเจ็ด นะฮะ ก็จะคำนวณได้ประมาณนี้ นะครับ เลขหน้านะครับเลขหน้าเดินนะฮะเลขหน้าเดินก็จะมีเลขห้าเลขเก้าเลขศูนย์เลขเจ็ด นะครับ นะ เลขห้า เลขเก้า เลขศูนย์เลขเจ็ดนะครับนะ ต่อด้วย เลขหลังก็จะเป็นเลขแปด นะครับเลขเก้านะฮะ เลขสองและเลขสามนะครับนะ ห้าแปด นะครับ ห้าแปด นะ ต่อด้วยห้าเก้า นะ ห้าสอง นะ นะครับ ต่อด้วยจะเป็น เก้าแปดนะครับ เก้าแปดนะ เก้าเก้า นะครับ แล้วก็เก้าสอง นะครับนะ จากนั้นนะครับจากนั้น เลขเดินก็จะมี ศูนย์แปดนะครับ ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะครับนะ และ ศูนย์สอง นะครับ จับออกมาก็จะได้ เก้า เก้าตัวนะครับ เก้าตัว จากสถิติแล้วเก้าตัวนี้นะครับ มันก็ จะตัดออกไป นะครับตัดออกไป นะครับตัดออกไปห้าตัว นะก็จะเหลือสี่ตัวนะครับ นะ เก้าเก้านะครับเก้าเก้า จากสถิติแล้วไม่เคยออกนะครับเก้าเก้านะฮะ นะ เก้าสองนะครับเก้าสองจากสถิติแล้วมันเคยออกสองครั้งนะครับนะ เราเอาไว้ก่อนนะฮะ นะ จากสถิติแล้วเก้าแปดนะครับ เก้าแปดออกหนึ่งครั้งนะครับออกหนึ่งครั้ง นะ เราตัดออกนะครับนะ ต่อไปก็จะเป็น จากสถิติแล้วห้าแปดนะครับ ห้าแปด และห้าเก้านะครับ ห้าแปดและห้าเก้านี่ก็จะออก จากสถิตินะครับสองครั้งนะครับ นะ จากสถิติแล้วสองครั้งก็จะเป็น ห้า ห้าแปด นะครับห้าแปดเราตัดออกไปนะครับ เราจะเอาห้าเก้าไว้นะครับ ห้าเก้านะครับ ต่อด้วย นะครับต่อด้วย ห้าสองนะครับห้าสอง จากสถิติแล้วห้าสองนะครับมันเคยออกอยู่นะครับเคยออกอยู่ห้าสอง นะครับ ห้าสองเราตัดออกนะฮะ นะ จากนั้นเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์ก็จะเป็นอ่า ศูนย์แปดนะครับศูนย์แปดจากสถิติแล้วออกสองครั้งนะครับศูนย์แปด นะฮะ ศูนย์แปดและศูนย์เก้านะครับศูนย์แปดและศูนย์เก้า นะ ศูนย์เก้าออกหนึ่งครั้งนะครับนะ ก็จะเอา ศูนย์แปด นะครับก็จะเอาศูนย์แปดเข้าไปนะฮะศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเราตัดทิ้ง นะครับนะ ศูนย์เก้าเราตัดทิ้งจากศูนย์สองนะครับศูนย์สองไม่เคยออกเลย นะครับศูนย์สองไม่เคยออกเลยเราตัดออกไปนะครับ แล้วต่อมานะครับต่อมาจะเป็นเลขเจ็ดนะครับก็จะมีเก้าเจ็ดนะฮะ เอเจ็ด เจ็ดแปดนะครับ เจ็ดแปดนะฮะนะ ต่อด้วยเจ็ดเก้านะครับเจ็ดเก้านะฮะ ต่อด้วยเจ็ดสองนะครับ เจ็ดสองนะฮะ ทีนี้ จากเจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปด อ่าเจ็ด เจ็ดแปดมันไม่เคยออกนะครับเจ็ดแปดมันไม่เคยออก นะ เจ็ดแปดไม่เคยออกนะครับ ออกออกทิ้งเจ็ดเก้านะครับออกเจ็ดเก้านะครับเจ็ดเก้าเราตัดออกไปนะครับ เหลือเจ็ดสองนะครับตอนนี้เหลือเจ็ดสอง เจ็ดสองนะครับเจ็ดสองก็ไม่เคยออกเหมือนกันนะครับ นะออกเจ็ดหนึ่งและเจ็ดสามนะครับ นะ ก็จะตัดออกไปนะครับนะตัดออกไปเหลือเจ็ดแปด นะครับ นะครับ ก็จะได้ นะครับ ก็จะได้ สองตัวนะครับ สองตัว ที่แอดวงไว้ก็ จะมีเป็นสี่ตัวนะ สี่ตัวนะครับ สี่ตัวก็จะมีอ่า เจ็ดแปด นะครับ นะ ต่อด้วย เก้าสอง นะครับ ต่อด้วย ห้าเก้า นะครับ ต่อด้วย ศูนย์แปด นะครับก็จะมีสี่ตัวนี้นะครับที่เดิน นะ ที่เดินนะครับ วิ่งนะครับ วิ่งเลยนะฮะก็จะมี เลขแปด นะครับเลขแปดและ เลขห้านะครับนะ เลขห้านะครับวิ่ง นะ วิ่งตัวนี้เลยนะครับเลขแปดนะ นะ ตัวรองก็จะเป็นเลขห้านะครับนะ โอเค เราได้สรุปสองตัวล่างแล้วนะครับสี่ตัวนี้ นะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับนะ อันนี้สรุป สอง สองตัวล่างนะครับเราจับคู่นะครับของงวดวันที่หนึ่งกุมภา นะครับของวันที่หนึ่งกุมภาหกสิบเจ็ดนะครับ นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับนะ แอดก็จะให้เลขสี่ตัวก็จะมีเจ็ดแปด เก้าสอง ห้าเก้า ศูนย์แปด นะครับ ตัดออกแล้วนะฮะคำนวณแล้วนะครับนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลย นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม อ ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาชม สองตัวบน นะครับสองตัวบน ในวันพุธนี้นะครับในวันพุธนี้ถัดไป นะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับนะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกัน คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ